ันนี้เป็นวันที่13เดือน6ปศ2 5 6 8เป็นครั้งที่44ของนายสพลปัญญิมและนางสาวกชมนสุธานธิยาเขาถวายเสียงสวดสะระยายพระสูตรพระปรินและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังบูชาและอาจารย์บูชาแดรูบาจาแดกาจ้าทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิ่จงจ่อในอคตะ เปลี่ยนชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกับาพระัตนาตายอะราหังสัมมาสัมพุทโธพระเวาพุทธังพระวันตังอะวาเทมิสวาคาโตพระวาตตาธโมธามังนัมมสาเิสุปฏิปันโนพระวาตุตสาวะขังโคสังังนามาเม สองบทบูชาพระภัยฤพนานอาหัางสัมมาสัมพุทโธสุจีรางปารินิพุโตคุณีหิคารามานทธานิปารามีหีจัติสติยาวชีวังอาหางพุทังทรม,มังสังฆางสารดังโตปูเชมิรัตต,นตานัตตยังทรม,มังจรามิโสจินา สาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลีสุอัตตาคัชนตุเทวตาสัทธรรมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคะทางสักเคกาเมจรรปเปคีลีสิขารัตะเตจันตลิเกควิมานีทีเปรัเทจักามตารุวนาคานีเเคหาวัตถุมหิเขตเต ภมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวาราวจนาสาทโฮเมสุนันตุธรรมมสวนาการอยยมพธันตาธรรมมสวนาการลยยมพทานตาธรรมมสวนาการลยยมพธานตา บทสวดปุพะพาคะนามาการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมนปาธะ พุทธังสารนังัจามิทำมังสารนังัจามิสังฆังสารนังัจามิทุติยมปีพุทธังสารนังัจามิทุติยมปีทรมังสารนังัจามิทุติยมปีสังฆังสารนังัจามิตัิยมปีพุทธังสารนังัจามิตัิยมปีทำมังสารนังัจามิตัิยมปีสังฆังสารนังัจามิ ปุสวสัจตกิริยาคาถานัติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัติเมสระนังอัญญังสังโฆเมสระนังวะรังอิตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพา เจ็ดวสุติรัตนะอานามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสลีลจิตตังธรรมังนัมเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนะภูตะสุสีลัทธิฏฐิเอตังเอตังเอตังนะเมติรัตตนัง ลัตนาตยะวังสัมมาสโมซาลิตะวัต hey. um, ุวิเศษสัพปะังอนโยยานุตะคุณโยฆะวะสปะวังอัจมิเตยมีปิตเทวยะธาทิทฐนเตเอกลางวินาติตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกิกระตจิจ่าจีเลนจปาตุคูตังคัมภีรยาวิสศยางอติทุท้าสัตตังวินญูหีปันทิตะชนเหวิชญยารูปังโลกัมหีเกหอจิกระทันจุปปาลพันียังเกสาจิสุทธุวิธิตังภนากายะตายะนามเอหเยววชนาตายะสุวิจุตัมปิ สมุตตสตังมนาสิสุทธาปสาทัถานังบุญยติกานะมาสมุตตมาบุญนังหูมัง ทุกขาปมุตจนะมุขะสลานังคาตานังปูชาละเหสุปาระมังอภิปูชเนยานิพพานะสัชกิริยายุปนิสัยธรรมสัมมากิเลสะมารโสธนะสิทธิยาจัสาธุหิอัตทะกุสเลหุปะเสวนียะปาเนหิจาริสลานังคามณียะเมวะ กัสมาหิตังตีรัตานังสลันังคตัมภะรตินทิวันคณะเนสุสมัสสมานากูเชมาจาปิสสะตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาลิจริยาสัทธารตาจะ บุญเยนาตัฏธาสุขเตนะสุขีพเวมุเตชนาตัสสะจัสถาปีสุวัติโหตุโยเจภะธรรมวินัยยมีปะมาณภูโตโลกุตลาพิสมัยโยนิยโตสุโขชังตัดโสปณิสายะจายาไอยมปีโหตุวัตถุตเยปลิจิตโตสุปัสสาทกาอ สิทธิคาถาโยจักขุมางโมหังมาลาปะกัทโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสามปะสาวินิโมจายันโตปาเปสิกเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวะันตังศิลสานามามิโลกะสานาทันจาวินายังกันจารันเตชะสาเตชะสิทโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ ธรรมโมทโชโยวิยะตัสะสาสัตถุทัเสเสศิโลกัสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมมทรา,าทารสะธานีสาตาวโหวสันติการุสุจินโนธรรมมวงวรตัง,งศิลสานามิ มหาปะทานังอุปสังตถาหังตันเตชฌาเตชฌานสิโตรตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุสัทธามะเสนาสุขตาลุโคโยโลหัสสะปาอุปะภิเลสัชฌาสันโตสซยังสันติตนิโยชะโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังอโรติ สังฆารวาลตังศิลาสานามามิคุทธานุพุทธังสามาสีลทัทิถิตันเตชะสาเทเชสิโทตุสัพพันตรายาจวินาเสมตุก้าบวสวดมโนการอัตถ นะโมอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหสีโนนะโมอุตมะธรรมมะสะสวะขาตัสเสวะเตนิธาตนะโมมหาสังฆัสสาปิสิวิสุทธสีระทิฏฐิโนนะโมโมมาตยานัตถสัตตะนันตยัสสะสาธุกังนะโมอมากาติตัสสะตัสสาวะทุทัตยสปि นะโมกาลปะภาเวนวิคันชนตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนสุวัตถิโพตุสัพพธานะโมกาลัสะเตเชนวิทิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภัควาสักเกสุวิหารติกาฟีลาวัตถุสมงมหาเนมหาตาพิกุสังเคะสัจถิมัญจะมาเตหิพิกุสัตถหิสัตีหวะอว่าอรหันเตหิทัสสิจารโลกะทาตุหิเทวตาเยคุยเยนะสันนิปติตาโหติ พระวานตามทัศนายะยาพิกลสังคธรรมจะจ<า>ทัพโหจะตึงหนักสุท้าวาสกายการนังเทวานังเอตถทั้โหสิ อะยังโขอะเขาวาสกเกสุวิหารติกับีละวาัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนะสัตถิงปัญจวัเตหิพิคุสสะเตหิสัเสเพสเปวะอะหันเตหิทัสสหิจารุกะท้าตุยเทวตาเตุยเยนะ สันิปฏิตาโหติพระกวันตังทัศนายะพิข uh พุสังคันจะยันนุนะมยัมิเยนะระควาเตณุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาระควะโตสันติเกปะเจกะคาถาผ่าเสยยามาติ โหตาเทวตาเสยถะปีนามาภารวาปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาปะควะโตปุริโตปาตุลาหังสุ อาทโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสูเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอะาสิมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามะอิมังธรรมะสมัยญาณคิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติ อัทาโคอปาราเทวตาพระโคโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตาพิฆวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนภูชุกัมมกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ โอาปาราเทวตาพระคาวโตสันต,ติเกอิม,มังคาถัางอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปารีคังอินทขีลังโอหัหจจะมะเมชา จารติส um ุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทะโคอัราเทวตาภะควโตสัตติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธัสลานามคตาเสนะเตฆมิสันติอปายะภูมิงปะหายามนุสสเทหังเทวกายยัปปะริปุเลสัตติติ อาทะโขภะคะวาพิโคะอามันเตสีเยปุยเยนะพิฆเวทัสสะสุโลกาภาตูสุขเลวตาสันนิปติตาโหติตัดหาคตังทัสนายัคพิขูสังคันจะเยปิเตพิฆเวเอเฮสุอติกามะทานางอระหังโตสัมมาสัพพุทธาเตสัมปีภะคะวันตังเตสัมปีภะคะวันตานัง เอหิตาปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสรยาถาปิมาหังเอตาราหิเยปิเอพิโคเวภวิสันติภวิสันติ อนาคตามัทานังอรหังโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางอตตาปารมาเยวะเทวตาสามีปติตาพาวิสัติเสรยถา,าปิมายางังเอตาระหี ติคิสามิพิฆเเวเทวกายานังนามิติอิสามิพิฆเเวเทวกายานังนามาิเทสิามิพิเวเทวกายานังนามานิเตตังตังสุนาทสุกังมาณสิติการุธาพาสิสามิติ เอวังพ si. ันเตติโคเตภิกูลูพระควาโตปัจจโสสูงพะควาตาโวจะสิโลกะมนุสกะสามิยัตถอุมมาตัทธิตาเยสิตาคิริฆาพะลังปะหิตตาสมาหิตาปตถูสีหาวสันลีนาโรมะหังสาวิสัมพุโน โอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนามะนาวิลาพินโยปัญจะสตยัตาวะวนกาปิลาวัทเวตตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสสเนลเตเทวกายาพิกันตาเทวิชาณะปิโกเทจะตัตปะมากะลุง สุตตวะพุทธะศาสนาเตสมปาตุลาหุยานังอามนุสานะทัศนางอปเปเกสัตามัทธาคงสหัสสาวาสปิวิคดัตหะสัตตลิงสัตาเอเกสหัสสาานังอามนุสานะมัทธสงอปเปกนันตมัทธาคง ทิสาสภาพุตตาหุตันจะสพังอภินยายาววัคิตวานะจักขมาตะโตอาัิติสัทธาสาวเกสเสนีราเตเทวกายาภิกันตาเตชานาทพิโวเยโะหังกิรยิสามิอิขีราหิอนุปปสุสัตตะสหัสะ วยาขาภูมมากาปิลาวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสังซิโนโมูธามานาภิกาโมภิโูนางสมาติวานังชาสะหักษาเหมาวตายะขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัิโนมูธามานาภิกาโมภิโูนางสมิติวานังสาตาคีราติ ยักขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะปัสสิโนมูธะมานาอภิกรรมูภิคุนังสมิติมนังอิเจเตโสระสาหัสายักขานานัตะวันนิโนนัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะปัสสิโนมูธะมานาอภิกรรมูภิคุนังสมิติมนัง เวสามิตาปัญจสตายักษานานตวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทัมนาภิกามุภิคูลสุบิโนางกุมพิโรราชาค้ตหิโธเวคุลัสานิเวสนังหินโยนางสตาสหังสายักษานานตปัญตยักขานังทะห ยักษ์ข่านังทำไมอะทะตทะตะไหนนี่เันทัดนี้ใช่เหรอกุมพิโรราชคหิโกรนะกุลีมันจะที่สังราชาทัตตารัตโถปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายาสจิโส อุตตาปิตตะปิตปัสะพระโหอ,อินทะนามาหาภะลาพมามาลาหาภะลา มหาราชายัสสีโสปุตตะปิตตัสสะพโวอินทนานามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมุทะอาณาปิกามุงปิกูนังสมิติวันังทักขิณันจัตทิสังราชายิรุณโหตปะสาสติกุมพันธนานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตะปิตตัสสะพโวอินทนานามามหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสัสสิโนโมธามานาอภิกามุพิคูนางสมิตินวานังปัจฉิมันจะทิสังลาชาวิลูปะโควสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายาส,สัสสโสอุตตปิตัสสะพาโวอินทนามามหาภลา ทิมันโตชุติมันโตนนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิการมุพิคูนังสวิติวนางวุต,ตาลังจากที่สังราชา กูเวโลตัปปะสาสติยักขานานาธิปติมหาราชายัสสิโสพุตธาปิตสสะโออินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสันสิโนมทัมมานาอภิรามุงภิขูนังสำติมวนาอุลีมาทิสังทัตตะละโถทักคิเนนะวิรุณทะโปปัชเมนะวิลุปะโกุเวโลอุตลังทิส จังจตตาโลเตมหาลาชาสมันตาจตโลทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกาบิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวนจะนิกาสัทธา มายาปูเตนถูกไปเตนถูกวิภูจกักิภูโตสหะจันทโนกามาเสตโทจักกินุคันทุนิคันทุจักปะนาโทโอปะมันโยจักเทวโสโตจัมาตลิจิตตเสโนจักขันทภโหนนโรราชาชโลา,ลา,ชาชโนสัพโ ปันจักสิโคเจวะทิมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหลาชมิโบธามานาพิกรรมวิโคณังสมิติวนังหัทคาคูนาพาษานาคาเวสาลาสหตัตชกา กัมภาราตสัตลาอาคูภายาคาสหยาเตพยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายัสสิโนอลาวันนมหานาโคสมบาคาสมิติมานังเยนาคาราเชลิจาเชสหัสหาลงติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักรู เวหายาสาเตวานามัชปตาจิตาาต,ต,าาาตา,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 าส,สุปันนาอิติเตสกนามะภัยยันตานาคาลาชาณมาสิปันเอ้ยขอโทษสุปันนาโตเขมามะกาสิคุโธสันหาหิวา,าหิอุปปะหาัยาันตา นาคาสุปันนาสารนะมะกังสุภุฑังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุลาสิกาภาตาโลวาสวัสดเตเตอิทธิมันโตยสัสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุลาทานะเวคาสาเวปะจิติสุจิติจักมหาลาโทนมุจีสห สัตตันจะพระปุตานังสัพเพเรโลจนาวะกาสังในฮิตาวพระิงเสนังลาหุพัทธามุปาข้มงสมัยโยธานิพัทธังเตพิคูนังสมิติมนังอาองจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยตถาค้ามง วรุณาวัลนาเทวาโสมโสมจัผาญาสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายัสาสิโนทัสเตเตทัสศากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันตวันนิโนสัสสิโนโบทามาดาอภิกามุงพิโคนังสมิติงวนานังเวนทตจะเทวาสาหาลีจะัตสัมาจะทุเวนะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคิตานักขานิปุรคิตวาอาคูมันทาวา,าหากา วังสุนังวาสโวเซถุสสักโกบาค้าปุลินทัทโธทัเสเ,เตทัศทาเากาียาสัพเพนานะตะวันนิโรอิทิมันโตชุดิมันโตวนวันโต,นนตยะสันซิโนโมทฮามานาปิกามูวิคุนังสมิติวังอะคาคูสาหคูทเทว,วาชาลามักคิสิขาลิวะอริทักาจารุชาจาั อุมาปุภนีิพาสิโนวารุณาสหธรรมมาจากอจจุตจากานิชกาสูเลยาโุจินาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนท้าเสเตทัสทากายาสัเพนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยนสันสิโนโมทามาณาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามารุสสามารุสุตมาคิดฮาบาทูสิกาอาคูอาคูมโน,โนัตทูสิกาภัตถาคูหาลโยเทวาเยจารูหิตาวาสิโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวายาสัสิโนทัเ,เตทสตเทศธากายา สัพเพนานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตว,วันนะวันโตยะสาส,สิโนโมทามานาอภิกัมมังพิโคนังสมิติงวะนังสุกากะรุมหาอรุณาคูเทวคานาสาคูเวคานาสาสหะ กูธาตัครหาปมโมขาอาค,าคาอูเทวาวิจักขาศัทธามตาหาละคาชามิสกาจะยสัสสิโดทานะยังอาคาปัชุโนโยธิสาภิวัสติทาเสติฐีทัศธากายาสัพเพนาะตวันนิโดอิทิมโตชุติมันโตวนนาวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสุติมันวัง เขนยาตุสิตายามากัฏกาจะยสัตสิโต สัพพิตกาลามะเศถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคคอาทาคูบาลนิมิตาทัศเสเจทัศธากายาสเพนารตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตนัสสิโนโมทะมานาอภิการมุขพิโคณังสมิติโมณัง เวนิกายาสัเปนานตัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาขันชุมเยจันเยสัิสาสาหาปะปวุทธชาติมัขีลังโอคตินนะมานาสวัฒเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะปุตตาอิธิมาโ,โตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะสโสปาคาสมิติวะนังสหัสพรมโลกานังมหาพมมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเซทาอิสลาอาคูปัจเจกาวาสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคา หาลิโตปริวาริโตเตจสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพมเกมาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหัตสามันทียังเอธะคันหาถาพันธัพจลาเคนะพันธามะทุโสมันตาปาริวาเลธามาโวอุจ <ส being. S 2> nah, ิถาโกจินัง อิติตัทา,ามหาเสโนอิติตัทธาวาเซโนกันหัดเสนัอัพเบสษิปานินาตะละมาหาจัสลังกัตวานะเบควังยะทาปวุธสโกเมโคธนายัตโตสวิชุกโกตะทาสูปัจจุท,ทาวะธิสังกุธโธอ,อาศยังวเวส ตันจะสับพังอภินยายะวะวัคิตวานาจักุมาตะโตอามันตยิสถาสาวเกสสเสนระเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจาอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธะศาสนา วีตาลาเคหิปก,กามมงเนงมมส,เสังโรมมปิอินชยุงสัพเทวิชิตาสังฆามาพยาตีตายส์สิโนโมทันติสหภูเตหิตสาวกาเตชะเ,สเ,สเ,สเสนสุตาติ